สวัสดีค่ะพบกับทิพแทนดีเอ็ก
สวัสดีค่ะพบกับพี่แทน ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react into1 Patrick Vlog 16 ค่ะ Patrick กับการถ่ายทำ MV
ชิงช้าสวรรค์
ได้พบเธอเราไม่มีเพลงได้พบเธอ
อุ้ยแพทริกหล่ออ่ะมึง
เป็น vlog ที่ vlog จริงๆอ่ะ
อืม
หล่อจริง
我在拍一个小小的 MV，
MV เล็ก
为了遇到这首歌。
เปิดกิจการ มูดได้เนาะ
ๆอืม
แล้วสถานีก็สวยเลยเนี่ยชอบโทนอะ
จริง เฮ้ยหมีแพนด้า เขาน่าจะไปถ่ายที่สวนสนุกสักทีอ่ะ
INTO1 ไปสวนสาธารณะไปสวนสนุกบ่อยจนคิดว่าแบบมันต้องมีเยอะมากแน่ในจีนอะ
<laughs> เออจริง เฮ้ยมึงดูดิข้างบนอ่ะที่เขานั่งเมื่อกี้
การแต่งตัวที่แสดงออกว่าเป็นน้องแพทก็คือแพทจริงๆเพราะ
อืม
เวลาที่น้องเข้าตึกอะ น้องเขาจะชอบแต่งตัวอย่างนี้แหละเอาเสื้อใส่เข้าไปอะ
น่าจะสำเร็จ
แต่สถานที่สวยมากจริงอะ
อืมไอตรงสะพานนั้นใช่ไหม
ตรงริมน้ำอะ ฮะ
เฉิงตูเหรอ คุ้นๆว่ะ
อ่านนิยายหรือดูซีรีส์ต้องได้ยินชื่อเมืองนี้
ใช่
花，花。
可以拍一个这样的一起走，然后有一种觉得其实我们要不就是站在那边的中间，就是我最开始想的是我们做一个 intro，就是我们到了这个地方，然后我们站在中间，然后我们现在就是我在，然后就拍一个那种
ก็คือน้องก็คือว่า มีแผนว่าอยากทำตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย
前的那种下面，然后就是我们去看一看
อืม
哦，这种风景
这种
ออกแบบ
好，可以
对，
MV ตัวเอง
可以可以，这里我们也再来一遍，再。
โอ้ ชิงช้าสวรรค์
เออ
เออ เฮ้ยมึงคือมันแบบมันลอยขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่มาเลยไปเลย โอ้
เฮ้ยน่านั่งอ่ะ
ย คือรู้นะว่ามันน่าจะมีทริคการถ่ายอะแต่ตอนนี้คือเราได้เห็นแล้วว่าเขาถ่ายกันยังไง
เออ นั่นดิ คือนี่มันจะเฉียงขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหม
อ๋อแล้วก็ค่อยๆลงมา
เฮ้ยแต่ว่าน่านั่งมากเลยมึง
ถ้าใส่ซาวแบบเด็กน้อยอะกิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะจะน่ารัก
เออ แล้วเมื่อกี้คือแบบนั่งไม่ได้เป็นครูด้วยนะ
ยังไงมีดาวด้วย
อืม
รู้สึกเหมือนบ้านเลยมีเวลาเห็นธงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
那我就这个就放旁边嘛，啊，不吃了的。
คือที่คือกินบ่อยมาก
เออ น้องหิวอ่ะน้องเข้าใจ
เฮ้ยแต่ว่าหล่อมาพอหันข้างแบบเนี้ย เขามีแบบความหล่อแบบน่ารักด้วยอ่ะมึง
ชอบอ่ะ
เฮ้ยมึงดูดิบรรยากาศข้างหลังอ่ะ
ฉากสวยมากพี่ต้องได้ดู MV แล้วเนี่ย
เออ
哦，可以，好看对。
เพราะถ่ายจนค่ำเลย
จริง สนุกของเขาแหละ
ก็จบแล้วนะคะกับการ React into1 Patrick Vlog 16 ค่ะ Patrick กับการถ่ายทำ MV ซึ่งน้องแพทเองเนี่ยเขาก็ ออกแบบ MV ของตัวเองเหมือนกันว่าเนี่ยเราจะไปยืนตรงนี้นะไปถ่ายตรงนู้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริง
แล้วก็ทำอารมณ์ท่ามกลางแบบ จังหวะสนุกอะ ซึ่งเราฟังไปแล้วเอ้ยมันก็ทำอารมณ์ยากอยู่นะ
<laughs> ใช
แต่น้องแพท่ก็คือทำให้เพลงแบบ มันดูซอฟต์มันดูสงบอะ
อือหือ
ด้วยการที่เราแบบดูจากสีหน้าของน้องแพทอะ
ใช่
เพลงมันน่าจะเป็นเพลงช้าไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ฟังเออ
เออใช่แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าเราเคยดูเพลงของพี่น้องนายตอนที่พี่น้องนายโคบอะใช่
อ๋อ เออแต่มันอาจจะเป็นเพลงเศร้านั่นนะเพราะว่าแพทเขาเดินแบบสบาย
อืมอาจจะไม่งั้นก็เป็นเพลงที่แบบ feel แบบเดินเล่นฟังเพลินอย่างเงี้ย
ๆเออ น่าคิดน่าคิด
ใช่ แล้วก็ช่วงเปิด vlog อะจะเห็นว่าโทนมันจะแบบ สี earth tone อะคือชอบมากแล้วน้องก็ใส่เสื้อโทนแบบสีนั้นด้วยอะ
อืม แต่คือดูไปจีนนี่น่าจะมีแบบสวนสนุกเยอะเนาะ
จริง
แบบ
เห็นบ่อ่ยๆเออ
เห็นบ อยๆอ่ะ
ก็หลังจากนี้เราก็จะไปดู MV เนาะ
อือหือ
สำหรับนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอจบการ React เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ